เขาจะประเมินหน้าก่อนว่าหน้าเราเนี่ยจะไปถึงไหน
อยากฉีดไหมหรือไม่อยากก่อน
ฉีดได้ค่ะหมออย่าไปถาม
<laughs> เดี๋ยว พอหมอเลิกงานเดี๋ยวไปกินเนื้อย่างกัน อยากหล่ออยากทำหน้าต้องมาที่นี่ผิวพรรณสวยงามเปล่งปลั่งเปล่งประกายจะเป็นหนุ่มโคเรียแล้วเวลาจะไปทำหน้าเนี่ยเขาต้องวินิจฉัยเขาเรียกวินิจฉัยหรือว่าวินิจฉัยมันเหมือนเป็นโรคเขาจะประเมินหน้าก่อนว่าหน้าเราเนี่ยจะไปถึงไหนจะต้องทำอะไรบ้างใช่ถูกต้องหน้าทำเยอะเลยดูทรงเขาดูจากหน้าแล้วเนี่ยริ้วรอยพี่ก็ไม่ค่อยมีนะเป็นครั้งแรกของการทำหน้าหมอต้องพูดถึงอุกกาบาตบนหน้าแน่นอนอันนี้ดาวอังคารจริงๆพี่ก็หล่ออยู่แล้วไม่จำเป็นต้องทำหรอกแต่ที่ทำก็แค่แบบว่าเอาใจ สาวๆถึงบอกว่าอาจจะต้องให้หมอวินิจฉัยหน้าประเมินหน้าว่าจะให้ไปในรูปแบบไหนจะต้องฉีดหรือเปล่าหรือแค่แปะกินหรือแค่แบบผ่าตัดตัดหัวอะไรเงี้ยมันจะแค่ไหนกันเชียวอันนี้คือรู้เลยใช่ไหมว่า กูอยู่นิ่งไม่ได้เลยตอนนี้ ต้องลูบหน้าตลอดเวลาโหนี่คือพี่ต้องเสียหน้าอันขรุขระของพี่แล้วล่ะเนี่ย ไป เราเข้ากันไปเลยดีกว่าอันนี้คือถ่ายได้เนาะ จริงๆผิวหน้าพี่ก็ไม่ได้แย่นะแต่โคตรแย่เลย <laughs> เฮ้ยตรงจมูกของพี่เนี่ยอันนี้คือพี่ทำเองนะอ๋อทำให้มันเป็นรูเพราะว่ามันเป็นเอกลักษณ์บนใบหน้าเข้าใจไหมเวลาเขามองเขาจะมองจมูกก่อนอุ้ยจมูกเป็นอะไรอะอะไรเงี้ยเพราะว่าตอนเด็กๆให้ควายเหยียบหน้า ล้มแล้วควายเหยียบปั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 บแล้วสภาพหน้าก็เป็นอย่างเงี้ยแหละ ปกติดีกว่านี้เรียวกว่านี้เยอะแต่มาคลินิกนี้น่าจะเป็นพระเอกมากขึ้นมันต้องมีเข็มจิ้มหน้าด้วยไหม อาจจะมีมันไม่มีแปะหน้าทำมาร์กหน้าอะไรอย่างเดียวไม่มีใช่ไหมไม่กลัวหรอกสบายถูกเข็มมันไม่ใหญ่ใช่ไหม
อันเท่าแค่
โอ้โหไอ้มาเข็มเท่านี้บ้าถ้ามันน่ากลัวผู้หญิงเขาก็คงไม่มาทำหรอกหรือผู้ชายบางคนเขาก็ไม่มาทำหรอกเข้าใจไหม เพราะนั้นแล้ว กูไม่ทำแต่ที่ทำนี่เพราะว่าเราอยากจะดูการเปลี่ยนแปลงของตัวเองมันคือการดูแล สุขภาพของเราไงสุขภาพหน้ากำลังให้กำลังใจตัวเองไงว่าคิดว่าบันมันไม่น่าจะมีอะไรเปลี่ยนไปเยอะหมายถึงแบบพอหมอเขามองแบบดีอยู่แล้วนี่เราจะขึ้นไปข้างบนเพื่อไป ดูว่าหน้าเราควรที่จะทำอะไรบ้างสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณหมอครับสวัสดีครับ
มีความกังวลเรื่องอะไรบ้างคะ
เรื่องที่มาทำหน้า
คือเขาโดนบังคับค่ะหมอ
เอ้าเหรอ
ใช่ผมไม่เคยทำเลย
อยากฉีดไหมหรือไม่อยากก่อน
ฉีดได้ค่ะหมออย่าไปถามเขาค่ะเดี๋ยวเขาจะไม่ทำหมอคิดว่าควรทำอะไรหมอให้เขาทำเลยค่ะ
ครับ
สิ่งแรกเนาะที่เห็นชัดๆเลยก็น่าจะเป็นริ้วรอยหน้าผากริ้วหน้าผากเขาเป็นร่องลึกแล้วอะร่องแบบลึกลึกเลยอะไม่ขยับหน้าก็ลึกแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันเนี้ยก็อาจจะถ้าอันนี้ขยับหน้าเนาะมันก็จะลึกขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยน่าทำอะไรที่น่าทำก็คือโบท็อกหน้าผากขมวดคิ้วให้ดูนิดนึงค่ะ ใช่ยักคิ้วเยอะๆเลิกหน้าผากขึ้นโอเคอันเนี้ยน่าทำ
นี่หมอแกล้งผมหรือเปล่าเนี่ย
ไม่เพราะว่ามันต้องแสดงสีหน้าให้เห็นอยู่แล้วใช่แล้วทีนี้มองตรงนิดนึงนะคะมองหันหน้ามาทางนี้หันหน้ามาทางหมอหันหน้ามาทางมองตรงนิดนึงทีนี้ปัญหาของคุณผู้ชายคนนี้ก็คือหนังตาข้างขวาตกกว่าข้างซ้ายเนาะแต่ว่าโบท็อกอะจะเน้นให้มันรู้สึกว่าเป็นธรรมชาติหนังตาไม่ตกอันเนี้ยเราจะไม่ได้แก้อะไรเยอะ
อ๋อ ตอนนี้
แล้วโบกรามเขาต้องทำไหมคะหมอ
ก็อยู่แค่ตรงนี้
ตรงไหนนะคะ
โบกราม
อยากหน้าเรียวไหมอ่ะต้องถามก่อนถ้าไม่อยากหน้าเรียวไม่ต้องยุ่งเพราะว่าผู้ชายกับผู้หญิงคิดไม่เหมือนกัน
อ๋อ
ผมอยากหน้าป้านอย่างเงี้ยนะอันนี้ที่พูดหมดเนี่ยทำวันอื่นใช่ไหม
โอเค ทำวันนี้
ทำไมอ่ะทำวันนี้
ต้องทำวันนี้ค่ะน้องหมู
ทำวันนี้เลย
ต้องทำวันนี้เหรอ
ต้องทำวันนี้เลย
มันไม่เจ็บเยอะ ไม่ได้เจ็บเยอะเดี๋ยวแปะยาชาให้
ครับ ครับ
ไม่ได้เจ็บ
ไม่ได้จะฮะ
งั้นเดี๋ยว IVD พร้อมกันไปเลยก็ได้ใช่ไหมคะสามคน
ได้ค่ะได้ไม่ใช่
โบท็อกด้วยเหรอครับ
อืม
โบท็อกหน้าผากไง
โบท็อกหน้าผากด้วย
ใช่
อืม
จะได้ไม่เป็นรอย
เหรอ
ใช
รอยตร่งนี้มันจะดีขึ้นเลย
ใช่
แต่ก็แสบๆนิดนึงนะแบบแต่ไม่เป็นไรหรอกมาทนได้หรอกแล้วจมูกเขาที่เป็นอย่างนั้นอะสามารถ
ทำอะไร
ทำอะไรให้ดีขึ้นได้ไหมคะ
ยิงได้ยิงได้ค่ะยิงปรับ texture
ยิงผมไปเลยครับหมอ ครับได้ขอบคุณมากครับหมอขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะดีค่ะ
ที่หมอพูดมาก็ไม่ต่างอะไรกับการ ตัดหัวแล้วเอาหัวใส่ใหม่พี่ต้อง ตอนนี้หมอก็กำลังเตรียมห้องไว้อยู่
ห้องผ่า
ห้อง แปะยาซานะครับฟิลโชคดีน้อง ไม่เป็นไรหรอกไม่เจ็บ สบายสบายไม่เป็นไรนะ บ๊ายบาย <laughs> ไม่ใช่ตาตัวเองไงก็เลยขับได้ <laughs> ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูหน้าซีดแน่นอนดูทรงแล้ว ถึงตากูได้หน้าซีดแน่หน้าตาพี่ไม่ได้กังวลอะไรขนาดนั้นใช่ถูกต้องการทำหน้าเดี๋ยวเรา มันดีกับตัวเราใช่ไหมมันดีหลายๆอย่างอย่างที่เนี่ยอย่างเช่นหน้าพี่ปกติมันก็ดีอยู่แล้วนะส้ม
เอาจริงๆหน้าน้าหมูเนี่ยคือจริงๆน้าหมูอายุ40แล้วนะแต่หน้าตอนนี้23
ไอ้ส้มไปนั่งที่อื่นไป
สามหมอ
ก็อย่าไปฟังคนอื่นเขาพูดแล้วกันนะฮะมาฟังผมพูดดีกว่าว่า
ไม่พูดก็คือให้ยก
ช่วยกูด้วย
คุณบาส คุณบาสเชิญค่ะ
เขาน่าจะกลับไปแล้ว
อยู่นี่
แค่ถ่ายรูปเองค่ะ
อ๋อแค่ถ่ายรูปเองเหรอเฮ้ยโอ้โหถูกเฮ้ยก็นึกว่าอะไร
มีหน้าถ่ายรูปแล้วก็ป้ายยาชาแล้วก็ไปให้วิตามินค่ะ
อ๋อป้ายยาชาแล้วก็ให้วิตามิน นี่แอร์มันเย็นหรือกูกลัวจนหนาวไปหมดแล้ววะเป็นครั้งแรกนะในการทำพวกนี้มันก็ต้องนิดนึงแล้วกันจริงๆอะไม่ได้กลัวแต่ก็ ทำใจไว้แล้วแหละว่าจะเจออะไรบ้างหมอบอกว่าต้องฉีดนู่นฉีดนี่อะไรเงี้ยแล้วก็ไปดูผลก็คือตรงเนี้ยไม่แน่ของพี่อาจจะแดงนะเว้ยไม่ต้องไม่แน่หรอกกูว่าแดงแน่นอนแหละเขาบอกว่าการทำหน้าพวกนี้คือการดูแลตัวเอง ในอีกแบบหนึ่งถามหน่อยได้ไหมฮะ
ค่ะ
ไอ้พิโก้นี่คืออะไร
Pico เลเซอร์เป็นเลเซอร์ให้กับฝ้ากระแล้วก็พวกรูขุมขนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อ๋อมันคือเลเซอร์มันไม่ใช่เข็มหรอครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อนี่คลีนหน้าก่อน
ใช่ค่ะสวมหมวกเก็บไรผมนะคะยกศีรษะนิดนึง
โอเค ครับ ครับ
นอนได้เลยค่ะ
อืม เออแต่ผมชอบอันนี้ ผมมา cleansing อย่างเดียวได้ไหมแล้วก็ไม่ต้องทำแล้วก็บอกว่าทำแล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าขั้นตอนนี้ต้องมีคนหลับแน่เลย
ยังไม่เคยนะคะ
ไม่เคยเหรอครับ
ใช่รู้ว่าหลับรู้ว่าหนูไม่รู้หรือเปล่า
ใช่
ส่วนมากเขาจะหลับตา
มี อ๋อใช่นั่นแหละครับผมว่าน่าจะหลับอันนี้พอผม cleansing เสร็จแล้วก็แปะยาชาเหรอครับ
เดี๋ยวไปถ่ายรูปก่อนค่ะถ่ายรูปอีกเครื่องนึง
อ๋อถ่ายรูปก่อน
ใช่ค่ะ
โอเคครับได้
เอาไว้ถ่ายรูปแล้วก็เอาลงในประวัติค่ะไว้ดูเป็น before after อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อโอเคจะได้เห็นความเปลี่ยนแปลง
ใช่เพราะว่าคนไข้บางคนแบบ มาทำ5 ปี6 ปีจำหน้าเก่าตัวเองไม่ได้แล้วค่ะเราก็มีรูปไว้ให้ดู
อ๋อ โอเคเพราะหมอเขาบอกว่าต้องโบท็อกซ์
ใช่ค่ะเพราะว่าริ้วรอยหน้าผากลึกมากเลยค่ะ
อืม ทำไมผมไม่รู้สึก ถ่ายรูปกันก่อน
สามเริ่มหน้าผากค่ะหนึ่งสองสามโอเคค่ะ
โอเค เรียบร้อยแล้วกับการถ่ายรูปตัวเอง อุ้ยไอ้เหี้ยไอ้บ้าโผล่มาอะไรอย่างนั้นน่ะแกมาจากดาวไหนแกกลับไปเดี๋ยวนี้เลยนะ
เหมือนผักที่กำลังจะโดนแช่เย็น
<laughs> เออ
โดนซีล
<laughs> ไอ้บ้าดิมึงอย่าโผล่มาอย่างนี้ทีหลังอ่ะ
เดี๋ยวเรามาทายาชาแล้วก็เดี๋ยวไปนั่งห้องกับพี่เขาเลยนะ
โอเคได้ครับอ๋อมันเป็นห้องรวมเหรอครับตรงนั้น
อันนั้นเป็นห้องวิตามินค่ะสำหรับให้วิตามิน
อ๋อโอเคมีใครเคยแบบว่า เพิ่งเคยทำแล้วกลัวแบบผมไหม
มีเคยมีแบบเคยมีหนักกว่านี้ค่ะลืมตานะคะไม่ต้องหลับตา
อ๋อไม่ต้องหลับตาหรอกครับโอเคครับ
ใช่ค่ะ ตัวพี่โคแทบจะไม่รู้สึกเลยเพราะเราทายาชาแล้วมันยิงแบบผิวตื้นๆด้านบนเฉย
อืมครับแต่ไอโบท็อกเนี่ยแหละ
ๆโบท็อกถึงจะป้ายยาชาก็แสบตัวยาอยู่ดีค่ะ
เพราะมันข้างในใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะมันอยู่ใต้ผิวหนังยาชามันอยู่แค่ชั้น SMAS ผิวข้างนอกเองค่ะ
อืม
เดี๋ยวพาไปห้องวิตามินนะคะ
ได้ครับอันนี้ยังไม่ได้ทำหน้านะนี่ยาชาอย่างเดียวอย่าตกใจ ใช่มันมีความเปลี่ยนแปลงอยู่เล็กน้อย เดี๋ยวเราจะไปให้วิตามินด้วยครับ Hi
ไป
เย่ ขอบคุณครับ มันคือวิตามินเหรอครับวันนี้
ใช่ค่ะตัวนี้ทำให้ผิวขาวใสขึ้นแล้วก็ ทำให้ผิวลื่นเวลาออกแดดมันจะ bright ขึ้น
อ๋อมันจะไบรท์
ใช่ค่ะ
ใช่ครับนี่ก็เป็น กิจวัตรประจำวันของผู้ชายที่ดูแลตัวเอง
ถูกครับ
แล้วก็เราต้องจะเรามาให้วิตามินและแร่ธาตุให้กับผิวของเราจริงๆไอ้น้ำเหลืองเนี่ยนะเขาชงแล้วก็ใส่น้ำแข็งมาให้เรากินก็ได้นะไม่ต้องมาฉีดอะไรหรอก เก๊กฮวยคือมันใช้เวลาสักพักหนึ่งไอ้มาร์กหน้าเนี่ยประมาณ45นาที
45เลยเนี่ย
เนี่ย
ยิ่งมาร์กนาน
ยิ่งชาเดี๋ยวบอกหมอก็ได้ค่อยล้างพรุ่งนี้
ยิ่ง
ตอนที่เขาทาหน้าให้อะไรเงี้ย
อ่า
เขาคุยกับผมนะ
อ่า
เขาหายกลัวเลย
อ๋อเหรอเขาบอกว่าอะไร
เคยมาเหรออะไรเงี้ยเขาก็คุยไปเรื่อยครับแต่เขาก็ใจดีอ่ะ
อ๋อเขาก็ชวนคุยหลอกเรานั่นแหละ
เออ
เออเขาก็หลอกเราให้ไม่กลัวแหละ
โอ้
อย่าไปเชื่อเขาเยอะ
ไอ้เหี้ย
เราจะสร้างค่อยกลัวกันเอง
จริงๆมันน่ากลัวมึงรู้ตัวไหม
กู กูอุตส่าห์ดีขึ้นแล้ว ตอนนี้ยังยิ้มได้นะ
ยังยิ้มได้เดี๋ยวสักพักนะหน้าชา
หน้าชาแล้วก็แบบ
หน้าชามันจะแบบว่าเราจะดึงหน้าใส่กันอ่ะกูพูดเลยมึงเล่นมุกที่อะไรกูไม่ขำหรอกหน้ากูชาเอาล่ะทีนี้
ไอ้ที่กูยิ้มอยู่ปะวะ โอ้ย
เดี๋ยวทำให้เดี๋ยวเรามาขอกิฟที่นี้นะ
ยายไม่เป็นไรนะ
ได้
ยายไม่มีปัญหานะเรื่องนี้
จะไปแล้วนะลูก
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวก็เดี๋ยวพี่เขาจะสระผมให้นะแล้วก็ล้างหน้า
ทำเป็นเล่นอยากกับผู้ชาย
ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรอย่าตื่นเต้นนะยาย
ไม่ตื่นเต้นหรอกลูก
อย่า
ไม่ตื่นเต้นนะยายเดี๋ยวหลานมารับนะ เออเอา
หัวเราะมันสภาพไหนวะ
เนี่ยสภาพนี้แหละเดี๋ยวมารับในสภาพนี้ดูแลตัวเองนะไม่ต้องร้องดังล่ะไอ้หน้าขาวนิดนึงกล้องไม่โฟกัสเลย โอ้มาแล้วพระเอกของเราตอนนี้เอ้ยไปสักกวนอูด้วยเหรอโอ้ยเดี๋ยวกูก็กวนอูเหมือนกันเนี่ย
หน้าแดง แดงวะ เออ เดี๋ยวมาสภาพเดียวกัน
เอออะไรยังไม่ทันพูดเลยหน้าแดงแล้วเนี่ยอันนี้เจ็บไหม
มันเจ็บแบบคันๆอ่ะ
ยิบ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 ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
ไอ้ยายเมื่อกี้นี้ที่ไปเขากลับบ้านไปแล้วเหรอวะเนี่ย
กลับไปแล้ว
อ๋อกลับแล้วหลานมารับแล้ว
เดินสวนกันเมื่อกี้นี้
เดินถึงกันเนี่ยโอเคครับเอาละครับตอนนี้ผมกำลังที่จะเข้าไปเป็นหมูบนเขียงนี่แล้วต้องให้ดมถ่ายให้แล้วล่ะดูทรงแล้วนะ
ผมเข้าใจแล้วความรู้สึกคนยืนมองเป็นยังไง
ประมาณ ใช่มันระแวง
ไหนได้วิตามินมาผิวเนียนยังโอ้ยเนียนนะลื่นเลย
อ๋อผิวเนียนเลยลื่นเลย ดีดีเดี๋ยวต่อไปหมอจะทำอะไรต่อครับเนี่ย
เดี๋ยวจะปิดตาทำเลเซอร์ค่ะ
อ๋อเดี๋ยวจะทำเลเซอร์เลยใช่ไหม โอเค
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บได้ มึงอื้ออะไรล่ะอย่าอื้อสิ
<laughs>
เฮ้ย
ชิวเหรอ
เออโอ้เอ้ยเราก็โอ้ โห
<laughs>
นี่มีตรงเมื่อกี้นี้มีตรงเมื่อกี้นี้นิดนึง อืม อันนี้คือเสียงอะไรครับหมอ
เสียงเปิดแอร์ค่ะ
อ๋ออ๋อโอเคโอเคโอเคนึกว่าแจ้งเตือนอะไรโอเคโอเคโอเค
panic ไปหมดแล้ว
อ๋อไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่ครับ อืม ทำไมรู้สึกอยากกินเนื้อย่าง
เออเออเออใช่มันมีกลิ่นจริง
เป็นยังไงบ้างคะ
โอโอโอเคอยู่ครับหมอ
ยังโอเคอยู่ใช่ไหม
ยังโอเคอยู่ครับผมครับหมอ
เริ่มแดงแล้วนะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ได้ครับ ด้านนี้ต่อใช่ไหมครับหมอ
ใช่ค่ะ
อืม เดี๋ยว พอหมอเลิกงานเดี๋ยวไปกินเนื้อย่างดีกว่า แต่หน้าเริ่มแดงแล้วรู้สึกได้เลย
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ผมรู้สึก กูไม่รู้แล้วมันคืออะไรแล้วตอนนี้มันเย็นแล้วตอนนี้มันเริ่มเย็นทุกอย่างมันเริ่มเย็นเริ่มชาเริ่มหนาขึ้นหน้าหนาขึ้น
ทำไมอ่ะ
ใช่หมอยังไม่หยุดอีกเหรอครับเนี่ยยังมีอีกเหรอ
อีกนิดนึงอีกนิดเดียว
โอเคครับหมอ
อีกนิดเดียวจะหยุดแล้วอีกนิดเดียวเดี๋ยวเหลือจมูกจมูกจมูก
จมูกได้เหรอหมอ
ทำไมแปะยาชาแล้วทำเถอะ
เดี๋ยวหน้าไม่เท่ากันนะคะรูขุมขน
จ้า อือหือ เหมือนอะไรรู้ไหม
เหมือนอะไร
เหมือนหมอกำลังแบบมีเห็นไหมแบบตียุงไหมหมออย่างนั้นเลย
เออใช่ใช่เออเออ
ยุงตัวใหญ่นิดนึงใช่ไหมคะ
อ่าใช่ใช่
แดงเลยอ่ะพี่
แดงเลยใช่ไหม
ใช่
อุ้ยเป็นเชอร์รี่สุก
เป็นเชอร์รี่สุกเหรอหมอ แสดงว่าแดงเอาเรื่องอันนี้ต้องทำอะไรต่อครับ
เดี๋ยว
เดี๋ยว
อ๋อคลีนหน้า
ทายาตรงที่
อ๋อ
ทาครีมตรงที่ทำลิโพเสร็จแล้วก็เช็ดยาชาเพื่อไปฉีดโบท็อกซ์ค่ะ
โบท็อกนี่คือใช้เข็มใช่ไหมครับหมอ
ใช่
อันนี้คือครีมเหรอครับ
ครีมบำรุงค่ะ
อ๋อ
ได้ไหมพี่
โอเคได้
คุณลุงคุณลุงไหวนะคุณลุง
ว่า ดูสิ
ดีแล้วคุณหมอให้อันนี้เสร็จไปหนึ่งอันอันนี้ห้องอะไรครับ
ห้องโบท็อก
โอ้โหเอาเลยเหรอครับเนี่ย
ใช่ค่ะไม่ชอบ
คือ คลิปนี้แม่งแบบ เขาเรียกว่า
โคตรพีชี
เออโคตรพีชีพแล้วนะ
แดงเริ่มแดงขึ้นเรื่อยๆแล้วอ่ะ
แดง แดงมากอ่ะ
อืม คือหมอไม่ได้ใช้เครื่องเมื่อกี้เนี้ย
แดงมาก
หมอแบบตบหน้าอย่างเงี้ย นะฮะพูดมากเหรอแป๊บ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 
สรุปว่าเจ็บไหม
เขาบอกว่า2 วันถึงจะดีขึ้น แล้ววันนี้ก็ไป stream สภาพนี้
วันนี้ที่เราทำเยอะก็คือ เราเน้นเรื่องของการกระชับรูขุมขนเป็นหลัก
ครับโอเค ดีแล้วครับหมอผมจะไม่มองหมอแล้วกันนะเพราะผมรู้ว่าหมอกำลังถืออะไรอยู่ตอนนี้
เออ อ๋อ อ๋อหลับตาค่ะหลับตา
ผมเข้าใจผมเข้าใจผมเข้าใจอยู่
ตา
ครับผมรับ
อ่ะกอดน้องไว้กอดน้องไว้อ่ะ
ตา
กดน้องครับ
กอดน้องไว้
ถ้าสังเกตค่ะคุณเขาจะมีร่องถาวรเนาะแบบไม่ยักคิ้วก็เห็นริ้วเห็นไหม
อ่า
ร่องเนี้ยหลังฉีดโบท็อกซ์ครั้งแรกจะดีขึ้นประมาณ 70-80%
อ่
อืม
อาจจะไม่ร้อยตั้งแต่แรก
า
อืม
หลังฉีดครั้งที่2ครั้งที่3ผิวเราจะฟูขึ้นเรื่อยๆมันจะไป 100% หลังจากฉีดครั้งที่2ครั้งที่3
อืม
ดูซึมซึมนะไม่เป็นไรพี่
อืม มึงจะให้กูหัวเราะเหรอ เสร็จแล้วเหรอครับ
ไม่หมดแล้วค่ะไม่เสร็จ
ดอกนี้เอาเรื่อง
นิดนึงนะอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
ครับหมอครับ
สู้ๆขอ3เข็มสุดท้ายจบ
โอ้โหยังไม่เอาโอเคครับหมอแล้วนะครับโอเค
จบ จบ3 เข็มสุดท้าย
โอเคให้มันจบไปครับหมอ
สู้
อืม
สุดท้ายสุดท้าย
โอ้โหอันนี้คือ ที่สุด ไอ้สองดอกสุดท้ายเนี่ย โอ้โห
จริงเหรอ
น้ำตาไหลเลย
ตาแดงแป๊ดเลยอ่ะ
น้ำตาไหลเลยหมอ
เออ
เออเลยเก็บไว้สุดท้าย
เหมือนคนร้องไห้
ตรงนั้นมันเป็นตรงขมวดคิ้วมันเจ็บเจ็บนิดนึงจะรู้สึกนิดนึงค่ะ
แต่คนเนี่ย
ถ้าเกิดอันนี้อะไรวะเมื่อกี้นี้กับอันนี้พี่ว่าไหน
คนละเรื่อง
มันคนละอย่างอันนั้นมัน
คนละอย่างเลยเหรอ
คนละอย่างในดง
เจ็บแบบทนได้แต่อันนี้มันแสบค่ะ
คือเรามาทำหน้าที่นี่เราก็ได้แล้วก็มีกาแฟดีๆกินด้วย มีเพลงเพราะๆเพลงนี้ติดลิขสิทธิ์แน่เดี๋ยวสักพักหนึ่งเดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกิน เพราะนั้นแล้วเดี๋ยวต้องประมาณอีก2 อาทิตย์จะมีการเปลี่ยนแปลงของหน้าแน่นอน100%เดี๋ยวไปดูอีกทีว่า2 อาทิตย์จะเป็นยังไงเดี๋ยวจะถ่ายรูปลงเพจแล้วกันแต่ตอนนี้ ขอ จ่ายเงินค่ากาแฟก่อน